สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยอดดอยสตูดิโอนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ ช่วงเปิดกล่องนะครับผมของโปรโมชั่นใหม่ของ League of Legends นะครับ Fracture Reality นะครับผมมันคือ เอาง่ายๆมันคือกล่องเว้ยกล่องที่แบบ โคตรจะคุ้มอ่ะดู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 ก็คือแบบมันจะมีสี่กล่องคือกล่อง Portal กล่อง Summon กล่อง Planetary Vortex กับ DIMENSIONAL Rift ก็คือ วันวันนี้เราจะมารีวิวกล่องสุดท้ายกันนะครับ DIMENSIONAL RIFT ซึ่งข้อดีก็คือแบบ สอง Random Skin ที่มีราคา สี่ร้อยสิบห้า ห้าร้อยสามสิบห้า ขึ้นไป ก็คือมีโอกาสได้ Ultimate ด้วย แล้วก็มีแชมป์หนึ่ง Random Champion สำหรับคนที่มีแล้วก็ มันมันมันก็จะมีของกำนันให้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ว่าได้อะไรถ้าสมมติมีอะไรแล้วเงี้ย แล้วก็ Random Ward Skin Random Summoner Icon สอง Rune Page และ สิบ Win ไอ พี Boost นะครับผม โดยถ้าเราเปิด DIMENSIONAL RIFT เนี่ย มันจะเพิ่มโอกาสได้ Ultimate Skin สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ พี นะครับ เดี๋ยวประมาณ อ่า สี่ร้อย บาทไทยนะครับผม สี่ร้อย บาทมันได้ หกร้อย อาร์ พี ไง ก็ แล้วอย่างอื่นก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ Portal ก็ หนึ่ง skin หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยสามสิบ กับ Random Champion Random Summoner Icon สี่ Win ไอ พี Boost ก็ผมว่ามันมันคุ้มทุกอันแหละครับผม แต่ว่า แนะนำให้เป็น สอง อันหลังมากกว่าก็คือ ไอ Planetary Vortex กับ DIMENSIONAL RIFT คือแนะนำสองอันนี้มากกว่า ไม่รีรอรอช้ากันก็เปิดเลย ปุ๊บ เปิด แจ๊ะต้องการยืนยันจะซื้อ Dimension ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือไม่ยืนยัน เออ อาเคดเฮคาริมวอยฟิต ลีโอนา แซดมัมมี่ ออปชั่นหุ่น เฮ้ย เดี๋ยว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  อะไรอะ เฮ้ย จริงป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสปลิตการ์ดอูเดีย เฮ้ย จริงป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคปแคปก่อน แคปหน้าจอก่อน เฮ้ย เฮ้ย จริงป่ะวะ มันมันสอง random skin นะ เฮ้ย สปลิตการ์ดอูเดีย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะไม่ดีใจนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเดี๋ยวของมันบอกว่าของจะเข้าภายในห้านาที แต่แต่เราตื่นเต้นมาก มาดูก่อน อูเดีย อูเดีย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต้องค่อยๆดู มันมี วอลวอยวอยฟิต เออ มีวอยฟิตก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันปลดล็อกเลโอนาให้ยังวะ ผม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 ค้นหาแชมเปี้ยนก่อน ลีโอนาเอ้ย ปลดล็อกแล้ว ลีโอนาปลดล็อกแล้วหนึ่ง ต่อไปไปไปดู skin ฟิต skin ฟิต skin ฟิต ครบของแล้วหนึ่งต่อไปก็ ต่อไปก็อะไรวะลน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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูกัน อ่า Arcane เฮคาริม Arcane เฮคาริมไปเฮคาริมก่อน อีเฮคาริมเฮคาริม Arcane เฮคาริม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  ครบของแล้ว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอุ้ย ขอให้ผมไม่ได้ตาฟาดเถอะ อู อูเดียอูเดียอูเดีย อูเดีย โอ้โห โอ้โคตรคุ้มเลยครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ในราคาที่ สี่ร้อย บาทกับ skin ultimate แล้วก็เฮคาริม สี่ร้อยสิบห้า ป่ะ วอยฟิตก็อีก สี่ร้อยสิบห้า